สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรักษ์ ยิ้มเอม นิสิตคณะสังคมศาสตร์ สาขาจิตวิทยา ชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักเกี่ยวกับโรคกลัวความมืดกันค่ะ โรคกลัวความมืด Acrophobia หรือบางครั้งเราอาจเรียกว่า Nyctophobia
เป็นภาวะความกลัวอย่างสุดขีดต่อความมืด โดยเป็นอาการของการตอบสนองของสมองที่มีต่อความมืด ซึ่งทำให้สมองหลั่งสารเคมีที่เพิ่มระดับการรับรู้ถึงความวิตกกังวลของบุคคลนั้นๆ ซึ่งในบางคนก็สามารถระงับความวิตกกังวลนี้ได้ แต่ในบางคนก็ไม่สามารถทำได้ และยิ่งอาจทำให้เกิดความวิตกกังวลเพิ่มมากยิ่งขึ้น จนกลายเป็นความกลัวขั้นรุนแรงจนไม่สามารถอยู่ในความมืดได้ค่ะ
ในส่วนของสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคกลัวความมืดนั้น เป็นเรื่องที่ยากที่เราจะกล่าวอย่างเฉพาะเจาะจงถึงสาเหตุที่แน่ชัด
เนื่องจากค่อนข้างมีความซับซ้อน เพราะเรื่องราวของความกลัวนั้นเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจ แต่อย่างไรก็ตามโรคกลัวความมืดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาการในกลุ่มของโรคที่เกี่ยวเนื่องจากความกลัว ซึ่งโรคเหล่านี้มักมีที่มาจากประสบการณ์อันเลวร้ายที่ไม่น่าจดจำในอดีต หรืออาจจะมาจากพันธุกรรม สารเคมีในสมองที่มีการทำงานผิดปกติในส่วนของอาการกลัวความมืด ซึ่งอาจรวมถึงความรู้สึกไม่เชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัย หรืออาจจะเกิดจากความเชื่อที่ได้รับการส่งต่อกันมาก็เป็นได้ค่ะ
อาการของโรคกลัวความมืดจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่โดยทั่วไปผู้ป่วยที่เป็นโรคกลัวความมืดจะมีอาการดังนี้ค่ะ
มีความรู้สึกวิตกกังวลเมื่อต้องอยู่ในที่มืด ต้องการแสงสว่างขณะที่นอนหลับหรือเปิดไฟให้สว่างตลอดเวลาของการนอน รู้สึกกระอักกระอ่วนใจหากจะต้องไปข้างนอกในตอนกลางคืน รู้สึกไม่พอใจ โกรธ หากมีใครพยายามกลั่นแกล้งหรือพาออกไปในที่มืดหรือในตอนกลางคืน มีอาการทางสุขภาพ เช่น เหงื่อออกมากผิดปกติ ตัวสั่นจนสามารถสังเกตเห็นได้ ปวดศีรษะ หัวใจเต้นเร็วขึ้น รวมไปถึงอาจมีอาการคลื่นไส้ร่วมด้วย เนื่องจากผู้เป็นโรคกลัวความมืดจะมีความรู้สึกวิตกกังวลเมื่อถึงเวลากลางคืน หรือเมื่อต้องออกไปอยู่ในสถานที่ที่มีแสงสว่างน้อย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็อาจส่งผลให้มีอาการนอนไม่หลับในตอนกลางคืน จนกระทั่งเป็นการรบกวนการพักผ่อนของร่างกาย ซึ่งสามารถมีผลต่ออาการทางสุขภาพอย่างเช่น พักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่สดชื่น หรือเสี่ยงที่จะมีอาการหลับในหรือง่วงนอนในช่วงกลางวัน และอาจเสี่ยงที่จะทำให้เป็นโรควิตกกังวล ซึ่งมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมาก เนื่องจากความกลัวเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากสภาพจิตใจ ดังนั้นการริเริ่มเปลี่ยนความเชื่อในใจ ค่อยๆ ปล่อยวางความกลัวลง จะสามารถช่วยให้รู้สึกดีขึ้นได้ทีละนิด จนกระทั่งมีอาการที่ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม การรักษาอาการทางสุขภาพจิต ผู้ที่เป็นโรคกลัวความมืดควรไปพบจิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อขอคำแนะนำเกี่ยวกับแนวทางการรักษา เพราะในผู้ป่วยแต่ละคนมีแนวทางการรักษาที่แตกต่างกัน เนื่องมาจากระดับความรุนแรงของการกลัวความมืดที่แตกต่างกัน ทางเราจะขอยกตัวอย่างแนวทางการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคกลัวความมืดดังนี้ค่ะ หนึ่ง เริ่มสัมผัสกับความมืดทีละนิด และเพิ่มปริมาณการอยู่กับความมืดให้มากขึ้น วิธีการดังกล่าวนี้เรียกว่าการลดความอ่อนไหวของผู้ป่วย สอง ใช้การบำบัดด้วยการพูดคุย ทั้งพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ พูดคุยกับคนในครอบครัว หรือบำบัดด้วยการพูดคุยแบบกลุ่ม สาม เรียนรู้การใช้เทคนิคเพื่อช่วยในการผ่อนคลาย หากต้องอยู่ในสภาวะของความมืด เช่น การสูดหายใจเข้าลึกๆ การกำหนดลมหายใจเป็นต้น และสุดท้ายค่ะ จิตแพทย์อาจมีการสั่งยาให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคกลัวความมืด โดยจะเป็นยาในกลุ่มการรักษาอาการวิตกกังวล ยากล่อมประสาทค่ะ
ค่ะและที่กล่าวไปข้างต้นนั้นเป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโรคกลัวความมืด หากใครที่กำลังคิดว่าตนเองกำลังมีความเสี่ยงเป็นโรคกลัวความมืดอยู่นั้น สามารถเข้าไปพบกับจิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเข้ารับการปรึกษาและขอคำแนะนำเกี่ยวกับแนวทางการรักษาต่อไปค่ะ